ที่อยาก
จริงๆสิ่งที่โปเป็น มันก็โอเคดีมากอยู่แล้วก็ ไม่มีอะไรที่ ต้องเป็นห่วงนะสำหรับผมว่าแต่อาจจะบอกเหมือนเดิมความรู้สึกเดิมที่เคยบอกเมื่อหลายปีที่แล้วว่าโอเคถ้าวันหนึ่งมัน โตขึ้นไปเรื่อยๆในที่ที่แบบว่า โอเคอาจจะไม่ได้ทำงานกับพี่หรือไม่ได้อยู่ใกล้หรืออะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งมัน falling down ลงมาเนี่ยก็ไม่เป็นไรพี่ก็ยังอยู่ที่เดิม แค่นั้น ครับ <laughs> พี่ก็เหมือนเดิมแหละตลอด
ก็ดีใจ ที่วันนี้เป็นพี่ แล้วก็ ดีใจที่ พี่ กล้าสู้กับตัวเอง กล้าเติบโตกล้าเรียนรู้
อืม
แล้วก็ยอมรับแล้วก็ ขอบคุณ
อืม
ที่เดินมาด้วยกันครับ ขอบคุณที่เต็มที่ ครับ <laughs>
มัน